เผยกลยุทธ์เพิ่มกำไรใน Lazada ทำได้จริงถ้ารู้สิ่งนี้ ทุกคนรู้หรือไม่ว่ามากกว่า 40% ของผู้ซื้อสินค้าออนไลน์บน Lazada นั้น อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล แต่ผู้ขายหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตว่าการส่งสินค้าจากต่างจังหวัดมากรุงเทพนั้น มีค่าใช้จ่ายที่แพงกว่าการส่งสินค้าที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลด้วยกัน จะแพงกว่าขนาดไหน เรามาเทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลย
ยกตัวอย่างการส่งสินค้าจำนวน 100 ออเดอร์เท่ากัน จะเห็นได้ว่าผู้ขายที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลมีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งที่ถูกกว่าผู้ขายที่อยู่ในต่างจังหวัดเกือบครึ่งนึง
ดังนั้นถ้าคุณเป็นผู้ขายที่อยู่ต่างจังหวัด เมื่อรู้แล้วว่าผู้ซื้อส่วนใหญ่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลควรนำสินค้ามาจัดเก็บไว้ที่กรุงเทพเพื่อกระจายสินค้าให้กับลูกค้าปลายทาง จะทำให้เราสามารถจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ในราคาที่ถูกกว่า นั่นหมายความว่าร้านค้าของคุณจะมีกำไรเพิ่มมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องสร้างยอดขายเพิ่มเลย แต่ก็จะมีคำถามต่อว่าแบบนี้เราต้องมาสร้างโกดังใหม่ที่กรุงเทพเลยเหรอ ปัจจุบันมี solution ที่สามารถนำสินค้ามาจัดเก็บไว้ที่กรุงเทพได้ โดยที่ไม่ต้องสร้างโกดังเอง อย่างเช่นบริการ Fulfillment ที่เป็นตัวช่วยคนขายของออนไลน์ ตั้งแต่การจัดเก็บ การแพ็ค และดำเนินการส่งสินค้าให้เลย ยิ่งถ้าเป็นบริการ Fulfillment ของ Sokochan จะมีระบบที่สามารถดึงออเดอร์ได้อัตโนมัติจาก Lazada เมื่อมีออเดอร์เข้ามา ทีมงานจะดำเนินการแพ็คและจัดส่งให้ในทันที โดยที่ผู้ขายไม่ต้องทำอะไรเลย